ผมไม่กลัวอยู่แล้ว ตั้งแต่เล่นมาผม ตกใจที่ไหนอะ โอ้นี่ห้องน้องเบลเหรอคะโอ้โห
Hello, motherfucker.
เฮ้ย ว้า เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่กลัวอยู่แล้ว เฮ้ย ไอ้
สาม หนึ่งสองสามสี่สามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามสี่หก นี่ นี่ ครับ อย่าไปกลัว ลูกผู้ชายลูกผู้ชายเว้ย ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายเว้ย ทุกคน เฮ้ยตรงนี้หลบได้ตรงนี้หลบได้ ตรงนี้หลบได้ ตรงนี้หลบได้ตรงนี้หลบได้ ไอ้น้อง เกมนี้ไม่น่ากลัว